HONDA ADV 350 ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2022 เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 19,000 กิโลเมตรแท้ เป็นรถใช้มือเดียวครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 19,899 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ มาครับหัวโช้คสวย แผงคอบนเดิมสวยครับ ลายริ้วรอยนะครับ แฮนด์เดิมนะครับ ไม่มีรอยแน่นอนครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวสอนต่างๆ ไม่มีรางปลอกแฮนด์เดิมครับ นี่ครับแทบไม่สึกเลย มือเบรกซ้ายขวาครับ ไม่มีคด ไม่มีงอกระปุกมันเบรก ไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆ ดูนะครับ ไม่มีเรือนราง ชุดคอนโซลด้านล่างครับ สวยงามครับ ตัวสอนไม่มีรางครับ โลโก้อยู่ครบ สติ๊กเกอร์ warning ครบทุกตำแหน่งฝาถังครับ มีรอยเล็กน้อยตามการใช้งาน เบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมครับ เป็นสี two-tone ไม่มีขาด ไม่มีรูที่จับด้านท้ายครับ มีรอยเล็กน้อยตามการใช้งานครับ มาฮะด้านหน้า คันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมครับน็อตเดิมทุกตัว โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ รอยหินเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะ กระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้าง บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวยางด้านหน้าคันนี้ครับ สภาพอยู่ที่ 80% ครับ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง กระบอกโช้คล่างครับ ไม่มีรอยหิน รอยล้ม รอยสไลด์นะครับ ไฟทับทิมอยู่ครบ ซับ fairing ด้านในนะฮะ แนบสนิทชิดทุกจุดไม่เคยมีอุบัติเหตุครับ fairing ด้านขวาไร้ริ้วรอยไม่มีแตกร้าวยางรองพักเท้าเดิมครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อน fairing ด้านขวาครับไร้ริ้วรอย เพจตัวต่อต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะแข็งเครื่องเดิม สีเดิมครับ แห้งๆ ใสๆครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ มาฟังเสียงท่อนี้กัน นี่ครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับ เดินเรียบครับผมไม่มีสะดุดเลย เอาละ มา นี่ครับ <coughs> จานเบรกด้านหลังคันนี้ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ขอบล้อด้านหลังครับ เป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ ยางหลัง 80% ฮะ ไฟท้ายเดิมสวยครับ บังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน เอาละมาฝั่งซ้ายครับ นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแปะล้มสไลด์นะฮะ แฟริ่งด้านซ้ายนะครับไม่มีรอยเพจตัวอักษรต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะยางรองพักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนเลยครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนี่ นะฮะแฟริ่งด้านซ้ายครับมาครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับซับแฟริ่งฝั่งซ้ายแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับเอาละคันนี้ นี่รถเข้าใหม่ครับรถใช้มือเดียวด้วยนะฮะ 149,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรีขนส่งทั่วประเทศครับใครหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ